และใช่แล้ว อาร์ พี นี้ยังไม่จบ spoil ของ อาร์ พี ถัดไปก็โผล่ออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือตัวชุดเลเวลร้อยที่สามารถเปลี่ยน และนี่ก็คือ สอง ชุดที่จะเข้ามาให้ได้รับฟรีกันด้วยนะ ชุดซ้ายตอนเลเวลหนึ่ง ชุดขวาตอนเลเวลสี่สิบ โอเคเลยนะ ถึงแม้จะไม่เข้ากับธีมบาลาดีเท่าไหร่แต่ก็โอเคเลยนะ และนี่ก็คือปืนพกที่จะมาพร้อมกับ อาร์ พี และตัว เอ็ม สิบหก เอ สี่ พร้อมกับท่าเต้นนะครับ และกระเป๋าและกรอบรูปนะครับ แต่สำหรับปืนที่เป็นไฮไลท์ของ อาร์ พี นี้ก็จะเป็นทางด้านของตัวทอมสันพร้อมกับ kill feed ที่ค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะสำหรับปืนอัปเกรดใน อาร์ พี ถือว่าไม่แย่เลย ถือว่าดูดีใช้ได้อยู่ และตัว Deagle
และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออีอี
สำหรับคนที่ซื้อล่วงหน้าก็จะรับพนักของตัวกรอบและท่าเต้นไปแบบฟรีๆนะครับ และเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ เหมือนได้ อาร์ พี ฟรีเพราะว่าได้ ยู ซี คืนนะ และ อาร์ พี ก็ฟาร์มง่ายด้วยจริงๆ quest มันให้คะแนนเยอะมาก คือใครที่เล่นอยู่แล้ว คือยังไงก็ตันจริงๆนะฮะ สายงบน้อยไม่ควรพลาดครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ราคา เจ็ดร้อยยี่สิบ เล่นไปเรื่อยๆให้ครบ แล้วก็จะได้ ยู ซี คืนนะ และเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระเบิดที่น่าจะมาให้แลกกันหรือซื้อกันนะครับใน Redeem นะ โดยรวมก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับ spoil ที่มีการหลุดออกมาล่าสุด แต่เดี๋ยวก็มีอีกมาเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจมาอีกแน่นอน เดี๋ยวผมจะเอามาเล่าสู่กันฟัง ใช่ผมสุ่มไปแล้วนะครับ เกลือฮิปหาย รอดูในคลิปถัดไปได้เลยครับ